EP สองพันห้าสิบหก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าห้าเก้าห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บริษัท สยามซีพอร์ต โจทก์ บริษัทเอ็นคอน จำเลย นายสุชาติ จำเลยร่วม คดีสืบเนื่องมาจากโจทก์ฟ้อง ขอให้บังคับจำเลย ทั้งสอง ร่วมกัน ชำระค่าเสียหาย ที่จำเลยที่สองในฐานะกัปตันเรือควบคุมเรือของ จำเลยที่หนึ่ง ด้วยความประมาทพุ่งชน ท่าเทียบเรือของโจทก์ ได้รับความเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้น หกสิบสามล้าน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ จำเลยที่หนึ่ง ให้การว่า ค่าเสียหายที่โจทก์เรียกมาสูงเกินส่วน ขอให้ยกฟ้อง ก่อนถึงวันนัดสืบพยานโจทก์ โจทก์ยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง จำเลยที่สอง ซึ่ง ถึงแก่ความตายก่อนที่โจทก์จะฟ้องคดี และยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายเรียกนาย สุชาติ ซึ่งเป็นกัปตันเรือ ที่แท้จริง เข้ามาเป็นจำเลยร่วม ศาลชั้นต้นอนุญาต จำเลยร่วมให้การทำนองเดียวกันกับ จำเลยที่หนึ่ง ในวันนัดไต่สวน คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว โจทก์ ยื่นคำร้องขอถอนฟ้อง ทนายจำเลยที่หนึ่งและทนายจำเลยร่วมคัดค้านว่า ทำให้จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยร่วมเสียเปรียบในรูปคดี ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่าคดีนี้ยังมิได้สืบพยานโจทก์ และอยู่ระหว่างไต่สวนคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวของโจทก์ เพื่อความสะดวกแก่การพิจารณา และเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม จึงอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้ตาม ขอ จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความ คืนค่าขึ้นศาลให้โจทก์ เป็นกรณีพิเศษ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จำเลยที่หนึ่ง และ จำเลยร่วมอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยร่วมฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยในชั้นนี้ว่าการที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องเป็นการชอบแล้วหรือไม่ ที่จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วมฎีกาสรุปได้ว่าที่โจทก์ถอนฟ้องนั้นเป็นการกระทำโดย ไม่สุจริต ทำให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วมเสียเปรียบ เพราะโจทก์พิจารณาแล้วเห็นว่า หากสืบพยาน ดำเนินคดีต่อไป โจทก์ไม่มีทางชนะคดีแน่นอน เห็นว่า เมื่อโจทก์ยื่นฟ้องจำเลยแล้ว ในเบื้องต้น ก็เป็นสิทธิ์ของโจทก์จะถอนฟ้องเสียเมื่อใดก็ได้ โดยอยู่ในเงื่อนไข และดุลพินิจของศาลที่จะสั่ง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อมีการถอนฟ้องแล้วตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มีผล ลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องนั้น รวมทั้งกระบวนพิจารณาอื่นๆอัน มีมาต่อภายหลังยื่นคำฟ้อง และ ก็ทำให้คู่ความกลับคืนเข้าสู่ฐานะเดิม เสมือนหนึ่งมิได้ มีการยื่นฟ้องเลยดังนั้น เมื่อโจทก์ถอนฟ้องแล้ว โจทก์ย่อมมีสิทธิ์ที่จะนำคดี มาฟ้องใหม่ได้ การที่โจทก์ฟ้องคดีใหม่ โดย การตั้งรูปคดีใหม่เช่นที่จำเลยที่หนึ่งและ จำเลยร่วมฎีกานั้น ไม่อาจถือได้ว่าโจทก์กระทำการ ไม่สุจริต ทำให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วมเสียเปรียบ ส่วนที่จะถือว่าโจทก์ถอนฟ้องทำให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วมต้องเสียเปรียบ โจทก์กระทำ ไม่สุจริต ไม่สมควรที่ศาลจะอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องหรือไม่นั้น ต้องพิจารณาถึง ส่วนได้เสียของโจทก์ จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วม ในขณะถอนฟ้องว่า ทำให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วมเสียเปรียบหรือไม่ เมื่อข้อเท็จจริงตามสำนวนได้ความว่า ขณะที่โจทก์ขอถอนฟ้อง โจทก์ จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยร่วมต่าง ยังไม่มีฝ่ายใด นำพยานเข้าสืบ เพื่อสนับสนุนคำฟ้อง หรือคำให้การ ของฝ่ายตนเลย ทั้งคำฟ้องและคำให้การก็เป็นเพียงข้อความเบื้องต้น ที่โจทก์บรรยายฟ้อง กล่าวหาจำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วมให้ต้องรับผิดต่อโจทก์อย่างไร และ จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยร่วมบรรยายคำให้การโต้เถียง ข้อกล่าวหาของโจทก์ว่าตน ไม่ต้องรับผิดเท่านั้น ซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นไปตามคำฟ้องหรือคำให้การ จะรับฟังได้ เพียงใด อยู่ที่พยานหลักฐาน ที่ต่าง นำเข้าสืบสนับสนุนคำฟ้องและคำให้การของฝ่ายตน เมื่อยังไม่มีฝ่ายใด นำพยานเข้าสืบเช่นนี้ การที่โจทก์ขอถอนฟ้อง ก็ย่อมเห็นได้ว่าไม่มีเหตุที่จะทำให้จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยร่วม ต้องเสียเปรียบโจทก์ในเชิงคดี ดังนั้นดังนั้น แม้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยร่วม จะได้คัดค้านที่โจทก์ขอถอนฟ้อง ศาลชั้นต้นก็ใช้ดุลพินิจอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้โดยชอบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดังเช่นที่ ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยที่หนึ่ง และ จำเลยร่วมฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ข้าราชการธรรมเนียมชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนจำเลยยื่นคำให้การ โจทก์อาจถอนคำฟ้องได้โดย ยื่นคำบอกกล่าวเป็นหนังสือต่อศาล มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วรรคสอง ภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้ว โจทก์ อาจยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้น เพื่ออนุญาตให้โจทก์ถอนคำฟ้องได้ ศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตหรืออนุญาตภายในเงื่อนไขตามที่เห็นสมควรก็ได้แต่ อนุหนึ่ง ห้าม ไม่ให้ศาล ให้อนุญาตโดยมิได้ฟังจำเลยหรือผู้ร้องสอด ถ้าหากมีก่อน อนุสอง ในกรณีที่โจทก์ถอนฟ้องเนื่องจากมีข้อตกลงหรือประนีประนอมยอมความกับจำเลย ให้ศาลอนุญาต ไปตามคำขอนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก การทิ้งคำฟ้องหรือถอนคำฟ้อง ย่อมลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องนั้น รวมทั้งกระบวนพิจารณาอื่นๆอันมีมาต่อภายหลังยื่นคำฟ้อง และกระทำให้คู่ความกลับคืน เข้าสู่ฐานะเดิมเสมือนหนึ่งมิได้มีการยื่นฟ้องเลย แต่ว่าคำฟ้องใดๆ ที่ได้ทิ้งหรือถอนแล้ว อาจยื่น ใหม่ได้ ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมาย ว่าด้วยอายุความ